ประโยคที่เป็นประโยชน์ อี พี สอง ถ้าเกิดว่าจะชวนเพื่อนกินข้าวด้วยกันไหม มานั่งด้วยกันไหมไอ้นู่นไอ้นี่ด้วยกันไหมไอ้ด้วยกันไหมเนี่ยนะใช้เป็นประโยคกลางๆได้เลย Do you wanna join me? Do you wanna join me? Do you wanna join me? ขึ้นเสียงสูงที่ท้ายคำถามด้วยนะ หรือว่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก It's not that bad. It's not that bad. มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอก อันต่อไปเลยฮะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น It's gonna get better. It's gonna get better. It's gonna get better. หายป่วยไวๆนะเวลาไปเยี่ยมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย Get well soon. Get well soon. Get well soon. สุดท้ายคุณจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ When will you come back? When will you come back? When will you come back? Do you wanna join me? It's not that bad. It's gonna get better. Get well soon. When will you come back? สะสมประโยคเหล่านี้ไปเรื่อยๆ ไปเยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษได้เอง แล้วก็อย่าลืมนะเช็คเสียงด้วยว่ามันออกเสียงอะไรยังไง I hope it's beneficial enough. Please do not forget to share to your friends who like to speak English. Bye. Take care.
And his name is
KruPeeBangL.